คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน สวัสดีวันศุกร์ที่ 12 พฤศจิกายน 2564 ครับวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ด สไลด์เลขที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของมังกรไฟ มังกรไฟงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 มังกรไฟให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 2 เลข 6 เลข 8 เด่นเลข 2 กับเลข 8 ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 25 26 29 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 82 85 89 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 1 เลข 3 เลข 9 เด่นเลข 3 กับเลข 9 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 32 35 38 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 92 95 98 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมามังกรไฟให้ 95 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 95 ให้ 95 ออก 95 นี่ก็เป็นผลงานของมังกรไฟงวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันต่อมาตามกันดูว่างวดนี้มังกรไฟยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันครับมาต่อกันด้วยเลขเวทมนต์งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 เลขเวทมนต์ให้เลข 3 กับเลข 1 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 31 32 35 39 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 01 41 61 81 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเวทมนต์ให้เลข 0 กับเลข 6 2 ตัวให้ 03 กับ 07 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 ออก 037 ให้เลข 0 กับเลข 6 2 ตัวให้ 03 กับ 07 เข้า 03 กับ 07 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายตัวที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อมาตามกันว่างวดนี้เลขเวทมนต์จะเป็นยังไงยังจะให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกไหมครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยอัญชันงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 อัญชันให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 8 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 82 84 89 3 ตัวให้ 289 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 3 กับเลข 6 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 30 34 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 60 64 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอัญชันให้ 37 กับ 59ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายตัวที่ 1 ออก 037 เลขท้าย 2 ตัวออก 95 ให้ 37 กับ 59 ถูกทั้งเลขท้าย 2 ตัวท้ายตัวที่ 1 และถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวงวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันต่อมาตามกันดูอีกว่างวดนี้อัญชันจะเป็นยังไงยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันครับมาต่อกันที่ฟ้าลิขิตงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 ฟ้าลิขิตให้เลข 8 กับเลข 3 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 86 89 3 ตัวให้ 089 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 3537 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาฟ้าลิขิตให้เลข 3 กับเลข 2 ตกตัวให้ 73 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 ออก 037ให้ 73 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายตัวที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อมาตามกันว่างวดนี้ฟ้าลิขิตยังจะให้เข้าเป้าอีกไหมครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยอาจารย์สนธิงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 อาจารย์สนธิให้เลข 4 ตัวเดียวให้เลข 4 2 ตัวชุดเดียวให้ 43 3 ตัวชุดเดียวให้ 943 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์สนธิให้เลข 7 ตัวเดียวให้เลข 7 2 ตัวให้ 07 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายตัวที่ 1 ออก 037 ให้ 07 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายตัวที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อมาตามกันว่างวดนี้อาจารย์สนธิยังจะให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันครับมาต่อกันด้วยหมีแพนด้างวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 หมีแพนด้าให้เลข 6 ตัวเดียวให้เลข 6 2 ตัวให้ 0686 3 ตัวให้ 586 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหมีแพนด้าให้เลข 5 ตัวเดียวให้เลข 5 2 ตัวให้ 95 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 95 ให้ 95 ออก 95 ถูกตรงๆครับงวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันต่อมาตามกันต่อว่างวดนี้หมีแพนด้ายังจะให้เข้าเป้าอีกไหมครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยพินแก้วงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 พินแก้วให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 2 กับเลข 9 ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 2126 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 9196 3 ตัวให้ 721 091 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 4 กับเลข 7 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 4046 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 7076 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาพินแก้วให้ 37 กับ 59 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายรุ่นที่ 1 ออก 037 เลขท้าย 2 ตัวออก 95 ให้ 37 กับ 59 ถูก 37 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายรุ่นที่ 1 และก็ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวงวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันต่อมาตามกันดูว่างวดนี้พินแก้วยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วย 5 อาจารย์ดังงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 5 อาจารย์ดังให้เลข 5 กับเลข 1 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 4 5 6 5 3 ตัวให้ 365 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 3161 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา 5 อาจารย์ดังให้เลข 7 ตัวเดียวให้เลข 7 2 ตัวให้ 07 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายรุ่นที่ 1 ออก 037 ให้เลข 7 แล้วก็ 07 07 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อมาตามกันดูว่างวดนี้ 5 อาจารย์ดังยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกไหมครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันที่ยอดเซียนดังงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 ยอดเซียนดังให้เลข 6 ตัวเดียวให้เลข 6 2 ตัวให้ 61 64 67 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมายอดเซียนดังให้เลข 9 ตัวเดียวให้เลข 9 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 95 เลข 9 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวส่วนคู่เด่นไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันต่อมาตามกันว่างวดนี้ยอดเซียนดังยังจะให้เข้าเป้าอีกไหมครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันครับมาต่อกันด้วยแชมป์สระบุรีงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 แชมป์สระบุรีให้เลข 6 กับเลข 0 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 60 64 3 ตัวให้ 764 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 0104 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาแชมป์สระบุรีให้เลข 3 กับเลข 9 2 ตัวให้ 95 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 ออก 037 เลขท้าย 2 ตัวออก 95 ถูกเลข 3 เลข 3 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 และก็ถูก 95 ถูกเลขท้าย 2 ตัวงวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันต่อมาตามกันต่อว่างวดนี้แชมป์สระบุรียังจะให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกไหมครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยพรหมลิขิตงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 พรหมลิขิตให้เลข 3 กับเลข 8 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 1 3 4 3 6 3 3 ตัวให้ 4 1 3 5 6 3 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 8 2 8 4 8 7 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาพรหมลิขิตให้เลข 4 กับเลข 9 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 95 ให้เลข 4 กับเลข 9 เลข 9 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวส่วนคู่เด่นไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันต่อมาตามกันว่างวดนี้พรหมลิขิตจะให้เข้าเป้าไหมครับเรามาตามกันดู เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบ ลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้ คู่เด่น 31 34 36 39 52 57 ชุดเด่น 7 3 6 7 3 9 สำหรับตัวเลขที่นำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม เพื่อให้กำลังใจลุงจ๊าบทำคลิปใหม่ๆต่อไป ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ